สวัสดีครับเพื่อนๆชาว nine gm ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Line Ranger นะครับ หลังจากที่ขอกันมานานนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอน การลง อะไรล่ะเขาเรียกว่า mod ก็ไม่ใช่ ลงเกมทับก็แล้วกันเนาะ ก็ขั้นแรกนะครับที่เราต้องมีก็คือ Line Ranger นะครับ แล้วก็ อี เอส File Explorer นะครับผม ตัว อี เอส File Explorer นี่สำคัญนะครับ เพราะว่า เรามาดูกันเลยนะฮะ หลังกับอธิบายไปด้วย ก็เจ้าตัว อี เอส เนี่ย มันจะ สามารถนะครับ โชว์ไฟล์ที่มัน hide อยู่นะครับ hide ก็คืออะไร hide ก็คือแบบ ตัวเกมมันซ่อนอยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ย มันจะปิด ไว้ เยอะเลยนะครับ มันจะปิดไว้ประมาณนี้แหละนะ ดูตามผมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ว่าหาตัว วางไม่เจอนะครับ ก็ให้เปิดนะครับเปิดตัวนี้นะครับ เปิดนะครับ เปิดให้หมดเลยนะครับ เปิดให้หมดเลยนะครับ เปิดนะครับ อืม แล้วถามว่าตัวนี้อยู่ไหนล่ะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ พอเปิดเข้าโปรแกรมแรกๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันอยู่ตรงเครื่องมือครับผม ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะอยู่คำว่า to ก็แล้วกันเนาะ โอเค เปิดแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็เลื่อนเลื่อนดูเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ อือฮึ พอมาดูเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ ของผมเนี่ย อะไรล่ะ ผมจะอยู่ ใน เอส ดี card นะครับผม ก็ ขอบคุณ mod Line Ranger จากคุณครูฝนนะครับ นี่นะฮะ เพื่อนๆก็ Copy ไปหมดเลยนะครับ พอติ๊กหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มากดติ๊กอยู่บนขวานะครับ ลูกศรมันก็จะติ๊กหมด แล้วก็เลือกคัดลอกครับ อ่าฮะ พอคัดลอกเสร็จแล้วทำไงล่ะ ก็ กด back กลับไปครับ back อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ แล้วก็หาไอคอน Line Ranger จากเขาเรียกว่าอะไร ในตัวเครื่อง ไม่ใช่ละ ก็เข้าไปตรง Android ครับ นี่ Android แล้วก็ไปที่ Data ครับ Data เสร็จปุ๊บเราก็หานะครับ Line Ranger ว่าอยู่ไหน อ่าฮะ Line Ranger ไหนล่ะ Line Ranger น่าจะไม่มีไอคอนเนาะ ก็ไม่เป็นไร นี่นะฮะ Line Cop L G P อ่า J R เออ นี่แหละ นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมี โฟลเดอร์ list นะครับ เป็น dot list เนี่ยเป็นบางๆอยู่นะครับ ก็ไอ โฟลเดอร์ mod line ranger by คุณฝนเนี่ยคุณฝนเนี่ยก็ผมก็กรอมาตั้งนานแล้วนะครับก็เอาไปวางเลยนะครับนี่นะฮะวางทับกันไปเลย ก็ก็ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็ คำว่าเขียนทับ นะครับแล้วก็รอสักครู่ครับ โอเคครับพอวางทับเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับ โอเคพอปิดโปรแกรมเสร็จนะครับ ก็ มาที่ Line Ranger นะครับ เข้าไปลุยกันเลย ข้ามครับ รู้สึก mod ตัวนี้จะจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาไปด่านสูงๆเนี่ยเวลาเราเจอบอสเนี่ยมันจะทืบเรากระเด็นแต่ว่าถ้าใช้ mod ตัวเนี้ย มันจะ ทำให้ไม่เห็นบอสแล้วก็ ไม่มี damage นะครับเอาง่ายๆคือ mod ตัวเนี้ยจะทำให้ ไม่มีมอนมาตีเรานะครับผมเราจะเป็นตีฝ่ายเดียวนี่ฮะถึงถึงมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะถึงมีแบบเป็นขีดเลือดมาแต่เราก็ไม่โดนตีนะครับ เราจะโดนดันเฉยๆก็แนะนำตัว splash ไว้เยอะๆนะฮะ โอเค โอเคครับผมกดเริ่มเกมเลยเนาะเพื่อไม่เสียเวลา ก็ตอนนี้ผมมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เล่นเมื่อคืนนี้แหละหลังจากที่ได้ mod มา ทำ map ไหนดีนะเอา map ต่ำๆก็แล้วกัน ขี้เกียจตีเยอะ เสียเวลา โอเคครับผม mod สักห้าสิบเอ็ด โอเคครับจะสังเกตได้ว่า จะไม่มีศัตรูฝ่ายตรงข้ามโผล่ออกมาเลยนะฮะแต่เราจะปล่อยมอนตัวเล็กๆไปนะครับ เห็นไหมครับมันจะหยุดตรงนี้เพราะว่า มันจะมีมอนมาแต่เรามองไม่เห็นแล้วก็มอนตัวนั้นจะไม่ทำ damage เรา เราก็ปล่อยไป นะครับ เนี่ยฮะ เพื่อนเรามาช่วย เนี่ยครับเห็นไหม จะไม่มีศัตรูออกมาเลยแม้แต่ตัวเดียว นะครับ เป็นไงครับทุกคน มันง่ายมากเลยใช่ไหมฮะ ก็ลองลอง ใช้กันดูนะครับผมว่าเป็นยังไงแล้วก็ มาตอบผมด้วยว่าใช้ดีหรือเปล่ายังไงนะครับก็ต้องขอบคุณคุณกุฝนด้วยนะครับที่เอา มอดดีๆมา แจกกันนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิป Line Ranger ก็มีประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากถ้าสงสัยยังไงก็ถามก็ได้นะครับ สวัสดีครับ